สำหรับ เมโสแฟต นั่นก็คือ mesotherapy fat lipolysis ก็คือตัวยาที่มันจะไปช่วยในเรื่องของการสลายไขมัน บางคนกังวลมาว่าโหหนูแก้มใหญ่มากเลย ก็ใช้ตัวยาที่จะไปช่วยให้มีการเผาผลาญไขมันตรงตำแหน่งนั้นๆนะครับ ให้มันดูกระชับขึ้นแล้วก็ให้มันดูเล็กลงนั่นเอง ฉีดได้ตำแหน่งที่มีไขมันเลยนะครับผมคนไข้ที่จะกังวลในเรื่องของใบหน้านั่นก็คือบริเวณแก้มนะครับหรือบริเวณแฟตหน้าแก้มอย่างเงี้ยครับหรือว่าเหนียงนะครับบางคนเนี่ยเหนียงเยอะเลย อันนี้ก็ต้องใช้ตัวเมโสแฟตเนี่ยช่วยเก็บได้เช่นเดียวกัน ปัจจุบันเนี้ยก็คือตัวสารสกัดที่ใส่ลงไปเนี่ยก็คือเขาจะทำในเรื่องของค่า พี เอช ที่ให้มีความเหมาะสมกับผิวเรา ดังนั้นการฉีดเนี่ยครับก็จะแสบน้อยมากนะครับแต่หลังจากฉีดเนี่ยเราจะมีการบวมนิดนึงจากการที่เราใส่ตัวยาลงไป ดังนั้นก็จะมีการบวมอยู่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยมันมีการใช้สารสกัดจากพืชนะครับที่มันมีความปลอดภัยมากขึ้น ดังนั้นหลังจากทำเนี่ยบวมน้อยมาก เห็นผลเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใช้ด้วย แล้วก็วินัยของตัวเองด้วย เพราะว่าการฉีดเมโสแฟตก็ไม่ใช่จะทำให้เราผอมเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราบริโภคเยอะมันก็สะสมใหม่ได้